วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาทานร้านเกี๊ยวจีนในซอยงามดูพลีนะคะ หลังจากไม่ได้มาเกือบ10 ปีค่ะ เมนูแรกนะคะเต้าหู้เสฉวน เอ้ย เต้าหู้ทรงเครื่อง
150 บาท
150 บาท ชิมชิม เด้ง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  ไงคะรสชาติ
ฟิวพะโล้
ฟิวพะโล้เผ็ดเผ็ดไหม
อืม เผ็ดนิดหน่อย น่าจะ แก้เลี่ยน
โอเค
ไม่ใช่เสฉวน
ที่สองอบเกี๊ยวนะคะ150 บาท มีเกี๊ยวกี่ตัว
อืม 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว
9 ตัว เอาหายไปไหนตัวหนึ่ง เมื่อกี้บอกมี12
4 6 8 9จริงๆ
เขียนในเจาะดูซิ
เป็นแบบแห้งค่ะ
ดูไส้
อืม
ไส้กุ้ยช่าย แล้วก็หมูสับนิดหน่อย
ต้นหอมต้นหอม
ต้นหอมเหรอ
หมูผัดต้นหอมหมูบะช่อผัดต้นหอม
โอเค ชิม
กินแล้วนะ
จิ้มกับจิ๊กโฉ่ว
อืมอร่อย
เป็นไง
อร่อย
โอเค เมนูถัดมา ผัดก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้150 บาท
มีพริกหยวก โอ้โนแตงกวา
น่ากินอ่ะ ชิมแล้วชิมแล้ว น่ากิน น่ากิน เส้นดูดึงๆมากเลยอ่ะ คีบไม่ขึ้น
มันยาว
เป็นไง หอม ถึงกับวิเคราะห์ไม่ถูกกันเลยทีเดียว
เพราะด้วยความเป็นแตงกวามันก็เลยมีกลิ่นแตงกวา กลาง
โอเคมาชิมมั่ง จืดไปนิดนึง
เหมือนมีขิงด้วย
เนาะ
จ้า นี่ไงว่าแล้ว10 ลูกน้อยครบ
เราสั่งเหรอ
เปล่าค่ะ ไก่ตัวไหน
นี่ไงเดี๋ยวแถมเลย
แถมพี่ใช่ไหมข้าวก็ไม่ใช่
ข้าว ก็ไม่ใช่เนาะ
ข้าวเห็นข้าวหนึ่ง
ข้าวหนึ่งได้แล้ว
<laughs>
ข้าวสองตัวสอง
ผัดเกี๊ยวไปอย่างเดียวนั่นแหละ
จืดไปนิดนึง แต่ว่าโดยรวมก็
แปลกดี
จืดๆอร่อยดี ต่อไปเป็นไก่ทอด
ไก่คั่วพริกเกลือ
ไก่คั่วพริกเกลือ จานนี้230
ร้อน
บาท แต่จานใหญ่มาก
จะชิมไหมเนี่ยร้อนมากแน่เลย ค่ะ
หอมจัง น่ากิน น่ากิน
เจงชิม
กรอบไหม
เสียสละชิมให้นะ
ระวังร้อนนะ
ชิมแล้วนะ
แต่กระเทียมไม่ได้กรอบนะ
กรอบมาก
ไก่กรอบแต่กระเทียมไม่กรอบ
กรอบก็ยังไม่กรอบ
เป็นไงรสชาติ
แต่พริกที่นี่เผ็ดนะ
พริกเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เผ็ด ก็อยากกินตัวนี้อร่อย
โอเค เรียงลำดับความอร่อยนะคะ อันดับ 1 ยกให้กับ ไก่คั่วพริกเกลือค่ะ อันดับ 2 เป็นเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ อันดับ 3 เป็นเกี๊ยวอบค่ะ และอันดับสุดท้ายนะคะ เป็นเซี่ยงไฮ้ผัดแห้งค่ะ รวมมื้อนี้ก็ 790 บาทนะคะ มาตามกันได้ อาจจะจืดไปนิดนึง ต้องเรียกหาพริกมากินคู่กันค่ะ อร่อยเด็ดเลย